ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ Linlunla Channel ค่ะ วันนี้นะคะ แม่ลินก็มาตามสัญญานะ มารีวิวนมกล่อง UHT ยี่ห้อไหนดีที่สุดสำหรับเด็ก 1 ปีขึ้นไปค่ะ ไปฟังกันเลย รุ่นที่แม่ลินเลือกมานะคะ ก็จะเป็นรุ่นตัวท็อปนะ รุ่นโกนะคะ เมื่อคลิปตอนนมผงแม่ลินอะเอาตัวที่ไม่ได้เป็นโกและเป็นโกเนี่ยมาเทียบกัน ซึ่งบางครั้งเนี่ยก็มีแม่คอมเมนต์มาว่ามันอาจจะเทียบกันไม่ได้ แม่ลินก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่า มันเป็นนมผงที่คุณสามีซื้อมาให้ แล้วก็แม่ลินก็เลยหยิบอันที่แบบมีอยู่มาเทียบนะ แต่ว่ามันก็เทียบได้คร่าวๆนะ ก็เป็นประโยชน์ไหมก็เป็นประโยชน์เหมือนกันนะ จะมียี่ห้อไหนบ้างนะ Enfagrow นะคะ HiQ Super Go ค่ะ S26 Go ค่ะ Foremost Go ค่ะ อันเนี้ยมันไม่มี Go อ่ะทุกคน แต่ว่าแม่ลินเชื่อว่าหลายๆ คนคงจะแบบ เลือกมันเหมือนกันก็คือดูโกนะคะ ซึ่งอันเนี้ยว่าเขาไม่มีรุ่นตัวพรีเมียมนะ เขาจะมีแค่รุ่นนี้แม่ลินก็เลยเอามาเทียบด้วย เผื่อจะเป็นประโยชน์กับแม่ๆนะคะ แม่ลินก็จะมีการเปรียบเทียบนะคะ เรื่องแร่ธาตุนะสำคัญสำคัญ อย่างที่2ที่แม่ลินจะเทียบให้ก็คือราคานะคะทุกคนก็คงเป็นปัจจัยที่แม่ๆหลายคนอะคำนึงถึงนะคะอันที่3ก็จะพูดถึงประสบการณ์ของน้องนะที่เขาอะชอบอันไหนไม่ชอบอันไหนนะคะ อันที่4แม่ก็จะมาลองชิมให้ดูเลยค่ะว่าแต่ละยี่ห้อรสชาติเขาเป็นยังไงนะแล้วแม่ลินก็จะทิ้งตารางเปรียบเทียบนะคะไว้ให้ท้ายคลิปนะโอเคค่ะตัวชูโรงแล้วกันของยี่ห้อ HiQ ก่อนเลยนะคะ HiQ Super Go นะก็จะชูเรื่อง Pre Bio Protect นะคะซึ่งตัวยี่ห้ออื่นๆไม่มีแล้วตัวนี้มันดียังไงมันสามารถช่วยในเรื่องของการป้องกันอาการโคลิกนะคะที่เกิดขึ้นในเด็กแล้วก็ปัญหาอาการแหวะนมค่ะเป็นสิ่งที่เขาชูขึ้นมานะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เขาชูเนี่ยก็คือ GOS นะคะหรือว่า
กาแลคโตโอลิโกแซคคาไรด์นะคะ
อ่านยากมากทุกคนช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะแล้วก็เพิ่มปริมาณจุลินทรีย์นะที่อยู่ในลำไส้ของน้องนะคะทำให้เหมือนกับว่าน้องเนี่ยคนไหนที่มีอาการแบบท้องแบบผูกง่ายหรืออะไรแบบเนี้ยพอทานอันนี้เข้าไปนะคะก็จะขับถ่ายได้ดีขึ้นแล้วก็เพิ่มภูมิต้านทานด้วยค่ะต่อมา Enfagrow นะคะเขาจะเคลมว่าเขาเนี่ยมี MFGM Pro นะคะซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดขายของนมตัวนี้นะคะ
MFGM Pro นะคะก็ประกอบไปด้วยโปรตีนต่างๆ แล้วก็มีไขมันรวมกว่า 150 ชนิดค่ะ
หลักๆเนี่ยเขาก็จะช่วยในเรื่องของการพัฒนาสติปัญญานะคะสมองของลูกอารมณ์ของลูกแล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันของลูกค่ะ S26 ตัวสฟิงโกโมอิลินเนี่ยของเขาคือตัวชูโรงนะคะหลักๆมันก็ช่วยในเรื่องของการพัฒนาสมองของลูกนะคะทำให้ลูกเนี่ยเรียนรู้ไวคิดไวนะคะต่อมาตัว Foremost Omega Go นะก็อย่างที่บอกชื่อเขาก็เน้นในเรื่องของโอเมก้านะคะแล้วก็มากกว่านั้นเนี่ยคือเขาก็เคลมว่าเขาว่ามีสฟิงโกโมอิลินนะคะ MFGM นะจุดเด่นของดูโกนะคะก็คือมีโอเมก้านะคะแล้วก็ใยอาหารตอนนี้เรารู้กันแล้วนะคะว่าแต่ละตัวมีจุดเด่นในเรื่องไหนแร่ธาตุที่แม่ลินจะเอามาพูดในวันนี้ มันเป็นยังไงบ้างของแต่ละยี่ห้อ เริ่มแรกเลยนะคะ ก็คือตัว DHA ค่ะ DHA อ่ะแน่นอนเป็นสิ่งที่แม่ๆหลายๆคนก็คงเลือกดูถ้าเราจะเลือกเกรดนมที่มันเป็นแบบเกรดพรีเมียมสำหรับลูกๆ ช่วยในเรื่องของสมองสายตาความจำสมาธิอ่ะสี่อย่างนี้ DHA คือเลิศฟังและสรรพคุณคือดีงามนะคะ แล้วในแต่ละยี่ห้อมันยังไงล่ะ ในกล่องหนึ่งนะทุกคนของ HiQ Super Go อยู่ที่ 27 มิลลิกรัมค่ะ Enfagrow นะคะอยู่ที่ 25 มิลลิกรัม S26 Go 10 มิลลิกรัม Foremost Omega 27 มิลลิกรัมเหมือนกัน
ตัวดูโกนะคะ ด้วยความที่เขาไม่ใช่รุ่นท็อปนะ เขาก็จะไม่มี DHA
ตัว DHA ของตัว Foremost เนี่ย Omega Go เนี่ยเขาก็บอกว่าของเขาเนี่ยมาจากสาหร่ายนะคะ ซึ่งในตัวอื่นๆนะแม่ลินก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าเท่าที่ถามน้อง PC ที่เขาอยู่ข้างหน้า เขาก็จะบอกว่าตัวอื่นๆอ่ะมันก็จะมาจากปลา
ไม่รู้น้ำจืดน้ำเค็มทะเลลึกอะไรแค่ไหนยังไง อันนี้คือพยายามจะ search หาแต่ว่าเขาก็ไม่ได้พูดกันนะคะ เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลมันก็คือต้นทุนนั่นแหละ
แม่ลินก็ไปดู paper ของฝรั่งอ่ะเขาบอกว่าตัวสาหร่ายอ่ะ
แต่เราก็ไม่รู้อีกไงว่าสาหร่ายที่ไอ้เจ้าเนี่ยเขาใช้อะเป็นสาหร่ายชนิดไหน คือมันไม่มีข้อมูลบอกนะคะ แต่ว่าโดยทั่วไปสาหร่ายถ้าแบบสาหร่ายวากาเมะเนี่ยมันก็จะต้นทุนสูงกว่าพวกปลา
แม่ลินก็ไม่สามารถพูดได้ว่าเฮ้ยสาหร่ายมันดีกว่าปลาหรือปลามันดีกว่าสาหร่ายนะโอ้ถ้าแม่ๆคนไหนรู้อ่ะก็มาตอบใต้คอมเมนต์ทีนะคะเพราะแม่ลินก็อยากจะรู้เหมือนกันแต่ว่าถ้าถามแม่ลินคือถ้ามันมาจากสาหร่ายก็อาจจะเหมาะกับน้องที่แบบแพ้ปลาหรือเปล่า
แพ้ปลาหรือเปล่า
ต่อมาเรามาดูที่ตัวโอเมก้า 3 นะคะ ช่วยในเรื่องของการพัฒนาสมองด้านความจำแล้วก็สมาธิ HiQ Super Go อยู่ที่ 88 มิลลิกรัม Enfagrow อยู่ที่ 40 S26 Go 131 มิลลิกรัม Foremost Omega Go 66 มิลลิกรัมค่ะ Go นะคะอยู่ที่ 112 มิลลิกรัม ผู้ที่ชนะเลิศในส่วนของโอเมก้า 3 นะคะ S26 Go ค่ะ ดูโกก็ให้ไม่น้อยนะคุณ ต่อมานะคะโอเมก้า 6 เป็นกรดไขมันจำเป็น ซึ่งจะสร้างความสมดุลให้ร่างกายของน้องทำให้สมองอะทำงานเต็มที่ลดอาการปวดแล้วก็การอักเสบได้ค่ะ HiQ เธออยู่ที่ 423 มิลลิกรัม Enfagrow อยู่ที่ 240 มิลลิกรัม S26 อยู่ที่ 842 oh my god มิลลิกรัมคือเยอะมาก Foremost อยู่ที่ 277 ดูโกอยู่ที่ 536 ค่ะโอเมก้า 9 นะคะ ก็มีความสำคัญในเรื่องของการควบคุมระบบการแข็งตัวของเลือดทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนดีนะคะ HiQ 1,591 มิลลิกรัม Enfagrow อยู่ที่ 900 มิลลิกรัม S26 1,966 ชนะเลิศอีกแล้วนะคะ Foremost 1,253 มิลลิกรัม ดูโกอยู่ที่ 1,208 สิ่งที่แม่ๆดูก็คือแคลเซียมใช่ไหมแคลเซียมอ่ะมันก็คือจะช่วยในเรื่องการเสริมสร้างกระดูกและฟันของน้องนะคะ นอกจากนั้นยังช่วยในเรื่องหัวใจระบบประสาทกล้ามเนื้อของน้องด้วย HiQ อยู่ที่ 30% Enfagrow 30% S26 อยู่ที่ 20% Foremost ให้เยอะสุดเลยคือ 40% ดูโก 25% พูดถึงในเรื่องของแคลเซียม ก็โฟโมเธอชนะเลิศไปเลยต่อมาเหล็กค่ะธาตุเหล็กเนี่ยมีผลต่อการพัฒนาสมองของน้องมากๆเลยแม่ลินเคยดูสารคดีของ Babies นะไม่รู้ว่าใครเคยดูไหมซึ่งเขาเอามาเปรียบเทียบกันระหว่างเด็กแต่อันนี้เป็นเด็กที่เหมือนกับว่า อยู่ในท้องของแม่แล้วก็คลอดออกมานะ เด็กคนไหนนะที่มีธาตุเหล็กที่เยอะเนี่ยก็คือสมองเขาหรือ IQ เขาจะค่อนข้างแบบดีกว่าเด็กที่ขาดธาตุเหล็กนะคะซึ่งจริงๆแล้วธาตุเหล็กอะได้จากนมแม่นมอันนี้ แล้วก็พวกอาหารที่น้องกินเข้าไปนะคะ ฉะนั้นประมาณอายุ1ขวบน้องก็เริ่มกินอาหารแล้วก็อยากให้แม่ๆดูในเรื่องของโภชนาการด้วย เรามาดูกันว่าในนมแต่ละยี่ห้อเป็นยังไงบ้าง Hi-Q นะอยู่ที่ 10% Enfagrow 15% S26 10% Foremost 0% ไม่มี แล้วก็ดูโก 10%ค่ะ ต่อมาสุดท้ายฟอสฟอรัสเขาจะทำงานคู่กับแคลเซียมนะคะ ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างกระดูกให้น้องนะคะซ่อมแซมเนื้อเยื่อแล้วก็เซลล์ต่างๆในร่างกายค่ะ Hi-Q 20% Enfagrow 20% S26 15% Foremost 25% ดูโก 15% ค่ะ อันนี้ก็เป็นแร่ธาตุทั้งหมดนะคะ ที่แม่ลินแนะนำให้แม่ๆดูนะคะ ต่อมาราคานะคะ ราคาของแต่ละยี่ห้อเป็นยังไงบ้าง ต้องเกริ่นก่อนว่าซื้อจาก Big C แม่ลินซื้อแพ็คเล็ก ไม่ได้ซื้อแพ็คใหญ่นะคะ ซื้อแพ็คเล็กที่สุดก็คือปกติมันก็จะมีประมาณ 3-4 กล่องนะ แต่ละยี่ห้อต่อกล่องอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ Hi-Q Super Gold แพงที่สุดเลยอยู่ที่ 26.3 บาทค่ะ Enfagrow 25.8 S26 18 บาท Foremost อยู่ที่ 17.3 บาทดูโกนะคะ ถูกที่สุดอยู่ที่ 12 บาทต่อกล่องแน่นอนเขาถูกที่สุดเพราะว่าเขาไม่ใช่รุ่นพรีเมียมไง แต่ว่าแม่ลินก็อยากเอามาเทียบให้ดู เพราะว่าเขาไม่มีรุ่นพรีเมียม ในเรื่องของประสบการณ์การดื่มนมของเชปัน ต้องบอกว่าเด็กแต่ละคนมีระบบย่อยไม่เหมือนกัน ถามว่ายี่ห้อไหนดีที่สุด ก็อย่างที่แม่เคยพูดไปนะ ก็ลางเนื้อชอบลางยา มี 3 ปัจจัยนะ แม่ย้ำให้อีกที ปัจจัยแรกคือ ไม่ท้องผูกไม่ท้องเสียนะคะ อย่างที่ 2 ที่เราดูก็คือน้องไม่ท้องอืดเวลาทานนะคะ ไม่แบบลมเยอะแก๊สเยอะนะคะ อย่างที่ 3 ก็คือน้องชอบไหม คือรสชาติของแต่ละยี่ห้อเนี่ยเดี๋ยวแม่ลินจะมาชิมให้ดู คือมันไม่เหมือนกันเลย ซึ่งมันขึ้นอยู่กับว่าลูกของเราเนี่ยชอบรสชาติแบบไหน กินดีใช่ไหม กินดีก็คือเขาชอบรสชาติไง แล้วเขาก็จะกินดีกินได้เยอะ อันเนี้ยเป็น3ปัจจัยที่แม่อยากให้แม่ๆทุกคนอะไปลองกับลูกนะ ถ้าจะบอกว่าเชอปันชอบยี่ห้อนี้ก็ไม่ได้แปลว่าลูกของแม่ๆจะชอบยี่ห้อนี้ ประสบการณ์ของเชอปันอะเชอปันก็ยังชอบไฮคิวที่1อยู่ดีอะคือมันก็เป็นนมที่เขากินมาตั้งแต่นมผง แล้วเขาก็คงติดรสชาติมันไปแล้ว แต่ว่าตอนนั้นแม่ก็เคยให้ลองหลายๆยี่ห้อนะ ซึ่งกินดีที่สุดอะนางก็จะชอบตัวไฮคิวแต่ตอนนี้แม่ให้กินเกรด basic ธรรมดาก็โอเคนะนางก็ชอบเพราะว่าด้วยความที่ไอตัวโกเนี่ย อันนี้ตรงๆคือเขาว่าใส่ ไอตัวที่ทำให้ช่วยย่อยคือ
แม่ก็ไม่รู้มันเกี่ยวไหมแต่ว่าตอนเด็กๆเขาไม่เป็น แต่ว่าตอนนี้พอเขามากินตัวโกอ่ะมันดีในเรื่องของแร่ธาตุจริง แต่ลูกอ่ะมีอาการอื้อแบบเหลวเหลวง่ายกว่าถ้ากินตัวกล่องสีฟ้าที่เป็นตัว basic นะคะ แม่ก็เลยปรับมาให้น้องกินตัว basic แล้วมันก็ถูกลงด้วย
ในแต่ละลายของแต่ละยี่ห้อ มันก็จะมีเอฟเฟกต์กับลูก แต่ละคนไม่เหมือนกันอีกนะ ก็ลองดูนะคะ เรื่องนมเนี่ยเป็นอะไรที่แบบละเอียดอ่อนมากแม่ๆ ถ้าเราเริ่มจากนมผงอยู่แล้วอะการที่เราจะ continue นม UHT ที่เป็นยี่ห้อนั้นๆนะมันก็คงง่ายกับน้องมากกว่า แต่ก็ลองดูลองให้น้องได้ลองยี่ห้ออื่นๆดูนะคะ ว่าเขาชอบไหมเพราะว่าสมมุติว่าน้องทานโฟร์โมสต์แล้วน้องกินได้เนี่ยราคาต้นทุนอะมันก็จะถูกลงไปเยอะนะทุกคน แล้วก็เรื่องแร่ธาตุสารอาหารที่นางมียกเว้นธาตุเหล็ก ก็คือเลิศเลอ perfect เหมือนกันนะคะ อ่ะ ต่อมาแม่จะมาลองให้ดูนะคะ Hi-Q Hi-Q นี่นี่นี่ เออ แม่รู้สึกว่านางกินง่ายดีนะ เข้าใจแล้วว่าทำไมเชอปันถึงชอบ คือทั้งหมดทั้งมวลที่แม่เอามาเป็นนมจืดหมดเลยนะ แต่ว่าเขาก็จะมีใส่น้ำตาลเล็กน้อยอะทุกคน อย่างอันนี้ก็จะมีน้ำตาล 9 กรัมนะคะ ไหนลองเทียบตัวเอนฟาโก คือเอนฟาโกเขาจะมีกลิ่นบางอย่างของเขาที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เหมือนกัน แล้วก็มันจะมีความอมเปรี้ยวนิดนิดอะคือไม่ได้เสียไม่ได้เสียนะ คือนิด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 แล้วก็จะมีความมัน กว่า อันนี้จะไม่มันเท่า อันนี้จะค่อนข้าง creamy มากกว่า S26 แม่รู้สึกว่าเขาจะมีความใสของนม คือความรู้สึกคือไม่ creamy ในขณะที่ไอ Hi-Q กับ Enfagrow จะ creamy มากเหมือนกัน เบา ของตัวนม แอบหวานนิดนึงนะ น้ำตาล 13 กรัมนะจ๊ะ ถ้าเด็กคนไหนที่ชอบกินหวานก็อาจจะชอบอันนี้ S26 เขาออกตัวนี้ตัวใหม่ด้วย คือตัวนี้มันจะมีไอตัว
L-tryptophan
เขาบอกว่าตัวนี้มันจะทำให้น้องหลับสบายตอนกลางคืน ฉะนั้นตัวนี้ก็ไปกินตอนกลางคืน ถ้าน้องคนไหนนะที่ชอบ S26 Go นะคะ ก็ลองตัวนี้กันได้ อุ้ย packaging เขาน่ารักตรงที่ว่าหลอดเขาเป็นแบบไม่เป็นพลาสติกอะ
เอาจริงนมเด็กอะแม่ไม่ค่อยชอบเลย
ถ้าถามแม่ชอบอันนี้มากกว่า อันนี้ แต่ก็ไม่รู้ลูกชอบอันไหนมากกว่ากันโฟร์โมสโฟร์โมส โฟร์โมสรู้สึกว่ามีความจืด กว่าตัวอื่นๆ แต่น้ำตาลนาง11 กรัมอะคืออะไร ก็เยอะอยู่นะโฟร์โมสอะคือเขาไม่ creamy เท่าไหร่ เหมือนทานแบบง่ายๆ คล้ายๆ S26 แต่ความรู้สึกคือ S26 หวานกว่า แล้วก็อันเนี้ยหวานไม่เท่าดูโกร ตัวนี้นางจะจืดหน่อยว่าน้ำตาลนางใส่8 กรัม ก็กินง่ายดี ถ้าพูดถึงความ creamy ยกให้ 2 ตัวนั้น Hi-Q กับ Enfagrow Enfagrow creamy ที่สุดรองลงมาก็เป็น Hi-Q แม่รู้สึกว่า S26 อะ creamy น้อยที่สุด ส่วนไอตัวโฟร์โมสกับอันเนี้ยพอๆกัน ไม่รู้กินไปแล้วได้อะไร แต่ว่าอยากให้แบบแม่ๆแบบ เห็นอรรถรสอะหรือรสชาติของการกินซึ่งแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกแต่อันเนี้ยเป็นสิ่งที่แม่ลินอะมาลองให้ดูว่าแต่ละยี่ห้อมันแตกต่างกันยังไงซึ่งมันอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้น้องอะเลือกกินอันนี้แล้วก็ไม่เลือกกินอันนี้คลิปเนี้ยไม่ได้มาแบบว่าพูดเพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยยี่ห้อนี้เธอดีที่สุดเลยชนะเลิศอันดับหนึ่งกับยี่ห้ออันนี้เธอแบบที่โหลคือมันเทียบไม่ได้ไงเพราะว่าเด็กแต่ละคน ชอบไม่เหมือนกันรสชาติที่เขาชอบบางคนชอบหวานบางคนชอบเปรี้ยวบางคนชอบเค็มบางคนชอบจืดฉะนั้นมันก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้ลูกของบางคนนะชอบอันนี้ไม่ชอบอันนี้อันนี้คือปัจจัยการชอบก่อนนะส่วนในเรื่องของระบบย่อยอันนี้ก็ต้องไปเทสกับลูกกันอีกทีหนึ่งนะคะแม่แนะนำว่าให้ไปซื้อแบบแพ็ค 3-4 อันแล้วก็มาทดลองกับลูกก่อนเราจะได้ไม่ต้องแบบเปลืองไง อ่ะตามสัญญานะแม่ก็จะทิ้งตัวตารางเปรียบเทียบไว้ให้ดูนะคะนี่เลย อ่ะก็อย่างที่บอกนะคะไม่ได้จะบอกว่าตัวไหนดีที่สุดตัวไหนแย่ที่สุดด้อยที่สุดนะคะแม่ก็ลองไปเทียบกันดูนะบวกกับความชอบของลูกนะคะบวกกับปัจจัยเงินในกระเป๋านะคะคืออย่างเช่นถ้าลูกชอบอันนี้2ยี่ห้อ3ยี่ห้อนี้เหมือนกันก็ลองมาดูว่าเฮ้ยปัจจัยในกระเป๋าเราเนี่ยมันโอเคไหมเทียบกับตัวแร่ธาตุที่ได้มันก็จะมีบางยี่ห้อที่ไม่ได้เป็นนมที่เอาไว้ให้เด็กฝึกเริ่มหัดกินกินมีที่ชบันกินแล้วก็อึแบบแข็งมาก
แข็ง มาก
คือแบบสงสารลูกเลยอะลูกถ่ายออกมาก็คือแบบเลือดออกก็คือหยุดกินไปเลยนะคะแต่เด็กบางคนไม่เป็นไงฉะนั้นน่ะก็ต้องลองซึ่งนมอันนั้นก็จะถูกกว่านมกลุ่มนี้ที่ไม่ได้เป็นแบบมี DHA หรืออะไรก็เน้นเรื่องแคลเซียมแต่ว่าน้องอาจจะยังแบบเด็กเกินไปที่จะกินนะคะก็ลองดูนะแม่ๆไปคัดสรรกันดูนะคะวันนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์มากๆนะคะให้กับแม่ๆแม่ลินก็แบบตั้งใจทำมากๆนะทุกคนแล้วก็แม่ๆคนไหนนะคะที่อยากให้แม่ลินมารีวิวอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาข้างใต้คลิปนี้ได้เลยนะแล้วก็แม่ๆคนไหนอยากจะแชร์ประสบการณ์นะคะของนมกล่อง UHT ยี่ห้อไหนที่กินแล้วแบบโอ๊ยลูกชอบเลิศมากก็แชร์เข้ามาได้นะคะวันนี้แม่ลินไปก่อนค่ะฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย